สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เบิ่งแหน่
พ่อเฮ็ดหยังพ่อ
เบิ่ง เบิ่งเพิ่นมักย่อง เห็น
บัดนี้บัดนี้บุญรอดก็เอาไปเลียนแบบ
เห็นเขาสิถ่ายคลิปเบิ่งแหน่
พ่อเฮ็ดหยังพ่อบุญรอดปะ
เออ
พ่อเครียดจังซั่นน่ะนะ เองดูพ่อเอง
พอแล้วเขาเศร้าไทยแล้วเด้อ
เองดูพ่อเอง เองดูพ่อเอง
เด้อเศร้าไทยแล้ว
เองดูพ่อเอง
ฮัลโหล ฮะ
นอนลงนายกิฟ บุญรอดมันลอยอีหลีเด้ ที่แต่มันมึนซื่อๆ
เอาเอาเอียแล้วนะ
เอาโดดนายกิฟ หยุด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  อ่ะโดดนายกิฟ โดดมา อ่ะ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 เอาสูงสูง
บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้อง วันนี้นะครับ
เจ็บคอเจ็บลูก
บรรยากาศยามค่ำยามแลงครับ
ไปนานละ
ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังจากที่น้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่ประเทศญี่ปุ่น อยู่บ้านก็เงียบแล้วครับพี่น้อง
หลังจากที่เชอรี่บ่มา
เงียบนะครับ หลายๆคนถามว่าแม่หน่อยคือบ่ได้ไปนำ ก็เพราะว่าแม่หน่อยเพิ่น มีโรคประจำตัวนะครับ คือความดัน เพิ่นย้านเพิ่น ขึ้นเครื่องแล้ว เกิดความกด ความดันอากาศประมาณนั้นนะครับ เฮ็ดให้หรือว่าตกจังหวะ เครื่องบินตกหลุมอากาศจั่งซี้เนี่ย เพิ่นย้านหัวใจเพิ่น บ่ไหวนะครับ เพราะว่า ขี่รถ รถตกหล่องเพิ่นก็วูบในหัวใจแล้วเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยบ่อยากเสี่ยงนะครับ แต่สำหรับพ่อเอกกับน้องอุ๋งอิ๋งก็คือว่า ต้องไป ผจญภัยนะครับ เพราะว่าอนาคตข้างหน้ามีโอกาสที่จะได้ไปยุโรป หรือว่าไปประเทศ ต่างๆอีกนะครับ มื้อนี้ ไปประเทศญี่ปุ่นรอบนี้ถือว่าเป็นการบุกเบิกนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เดี๋ยว พอดีวันวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับ มีโชคจาก เลข เก้าสี่ นะครับ เดี๋ยว ให้แม่ใส่ ได้ให้แม่ใส่ก่อน
ไหน
ให้แม่ใส่ก่อน
อ๋อเงินถูกหวย
เงินมีโชค ให้แม่ใส่ก่อน
เออขอให้เฮงๆมันๆต่อไป ให้เจริญรุ่งเรือง เฮ็ดหยังก็ให้ประสบผลสำเร็จ
แม่นให้แม่ใส่ เพราะว่าคือ
นี่เงินเงินลูกมีโชคมีลาภ
คือเงิน เงินจากเทวดาเพิ่นให้เฮามา เฮาก็สิให้แม่เฮาเป็น ถือว่าส่งต่อจั่งซี้นะ
สาธุขอให้โชคให้หมานต่อไป
เออถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าสิได้บ่หลายก็ช่าง
ให้เฮงๆรวยๆเท่าใดก็สร้าง
มันมันมันให้หลายไปไหน
<laughs> ให้บ่หลายก็ช่าง
เท่าไหร่ก็
ถึงแม้ว่าเฮาสิได้บ่
ไหน
ให้มา
หลาย เฮาได้บ่หลาย เฮาก็ เออ
น่ะนั่ง
ตามส่วน
นั่
เฮาก็ให้ตามส่วนที่เฮาได้มา รอบหน้าถ้าเฮาให้ถ้าเฮามีโชคลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เฮาก็สิให้หลายกว่าเก่าแบบนี้นะ
น่ะ น่ะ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 ดี
เท่าไหร่ก็ได
น้านางบ้อกว่าขอมาม่าห่อหนึ่งน้านางก็พอใจแล้ว
บาบังเอ็งพูดดีๆเอ็งพูดให้ดี
เอ้ามื้อนั้นน้านางว่าจั่งใด
เขาบอกหมูกระทะสองชุด
<laughs> เว้าเอง
อ้าวบาบังไม่กระซิบเด้ ไม่ไม่ไม่มันยังอยู่นะ
ไสล่ะหมูกระทะติละชุดหนึ่งเพิ่นว่า
หมูกระทะสองชุด
อู้มีคนกินนำดอกน้านางนั่น อืม กิน
เรื่องหัวดีแบบนี้
กินแล้วมันอ้วน
รับปากแล้ว เอามา
กินแล้วมันอ้วนไปกินหยังหมูกระทะ
หมูกระทะสองชุดยายมันน่าเกลียดเกินไป
ชุดละสองร้อยน่ะนะ
แต่ละสองชุด
โอ้ยชุดเดียวก็กินบ่หมด บ่ได้กินนำเนาะ ลดหุ่นก็บ่กินข้าวแลงเห็นบ่นี่
มื้ออื่นก็ต้องมากิน
เบิ่งพุงเห็นบ่นี่
เดี๋ยวสิจงมาให้ชุดหนึ่งมื้ออื่น
เห็นบ่พุงยุบ
อามาเดี๋ยวสิขายกาแฟให้เนี่ย เอาสาไปลองกินกาแฟมัน ลองกินมาแล้วอาทิตย์หนึ่งได้ผลครับพี่น้อง
พู้นน่ะ
ที่นะคะเดี๋ยวรอดู
ไป พอดีกาแฟเอาเอาไว้ในซุ้มนะผู้ใดอยากกินก็ไปหยิบกินนะ <laughs>
อย่าบอกไปทางอื่นอู้
กาแฟกาแฟอยู่ในซุ้มนะเอาว่าเอาเอาใส่ลังไว้หั่นนะผู้ใดอยากกินก็ไปกินกินเบิ่งเห็นผลจั่งค่อยมาโปรโมตนะ
น่าเกลียด นี่ล่ะ
ถ้าบ่เห็นผลก็ตัวไผตัวมัน <laughs>
นี่กำลังสิโปรโมทให้เนี่ยเอามาเนี่ยได้หมูกระทะก่อน
เบิ่งติล่ะ
โศกหมาน
พู้นนะ
เองเลี้ยงข้าแล้วเองจะโชคดีนะอาบังนะ
ครับ คือบรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับพี่น้อง
อาบังมันหายอยู่แล้วล่ะเพราะอาบังมันบ่เป็นคนขี้ถี่
เพราะว่า หลังมื้อนี้ฝนตกครับยามเว็น ฝนตกนะครับและตอนนี้ก็บรรยากาศดี ดี โดกับลูกชายใหญ่ พู้นลูกชายน้อยฮ้องโดว่า ผู้ใดเฮ็ดลูกชายน้อยข้อย ลูกชายน้อยข้อยฮ้องแล้ว พู้นน่ะ นี่เด้ผู้ใดล่ะเอ้ยนี่มามาหาไอโดบ่ได้สิสิหมอบเลยเด้ หมอบให้ไอโดเลยเด้พุ่นน่ะ
เกินไปเนาะ
เออ
เกินไป เอ๊ะเด็กเขาหูว่าย่อมเขาเกินไป
<laughs> ไอโดก็ยื่นแบบราชสีห์เลยเด้ ยื่นแบบราชสีห์เลยเด้ยื่นแบบคุ้มคุ้มเลยนะยื่นคุ้มเลยนะ
เอ๊ะเขาหูว่าย่อม เสียศักดิ์ศรีแฮง
อ่า
อีดิ
ไอโดนี่ดีๆมานี่ไอโดสิยื่นคุ้มแบบราชสีห์เลยเด้
อะ
โอ้ท่ากระโดดข้ามน้ำ
ไปละ
<laughs> บุญรอดบ่มีท่าบ่บ่มีกระโดดข้ามบุญรอดแล่นยำไปเลย
บอสบุญรอดอันเพ่อยู่เอลเพ่อยู่กระโดด
แต่ แต่ไอโดนี่ต้องกระโดดข้ามนะไอโดพู้นไปแล้วบุญรอดนำเขาบ่ทัน
โอเค เฮ้ย ใช่ล่ะ
อิหยัง
ให้ให้ให้แม่ใส่จักบาท
อืม
หลายปานใด
<laughs> แล้วอิหยัง <laughs> สิอยากรู้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
บ่แม่นอยากเอาไปตีเป็นเลขนะให้แม่ใส่จักบาท
บ่บ่ต้องตีเป็นเลขมันบ่แม่นเลขดอก
อาบังให้แม่ใส่ตลอดเดะ
มันบ่ มันบ่แม่นเลขแม่นเบอร์สิไปตีเป็นเลขเป็นเบอร์จั่งใด
อาบังอาบัง ดูแลแม่ตลอดเดะ
จะไปซื้อไหมยาย้อม
เบิ่งไอ้
ลูกกตัญญู
ถูกหญ้าคาบาดหน้าไหม
อาบังมันก็ได้รางวัลลูกกตัญญูอยู่
แสบจิ้วๆ ใส่ละปูไปใส่ ว่าสิมอบมาลัยปู่โอ้ยคลิปหน้าดีกว่า
อะไรปูจักบาท
มอบมาลัยปู่ก่อน
หมอบจะเล่าน่ะบ่
อือ
โอ้ยบ่ไปนำ
<laughs>
บ่ถ่ายเว้ยบ่ถ่าย บ่มีของเฮาบ่ถ่ายเว้ย บ่เกี่ยวเลย
โพดโพถ่ายแหน่
ได้นะ
เขาสิได้เห็น <laughs> เขาสิได้เห็นตัวเขาถ่ายเขา
ได้เห็นหยัง
<laughs> ไอ้นาง บอกป้ามา ม้างเอาเดี๋ยวนี้
มั่งเลย บอกมามั่งเลย ถ้าบ่เอาเสือไปเผาไฟ
ถ้าบ่ม้างสิ ทุบออกเผาไฟเดี๋ยวนี้ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องผู้ใดสนใจเสื้อนะครับตอนนี้ยังมีใส่ เอ็กซ์ แอล อยู่นะครับพี่น้องเหลือหกสีเหลือห้าสีนะครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ตอนนี้เหลือห้าสีนะครับสีม่วงกับสีฟ้าหมดแล้วนะครับเหลือห้าสีเท่านั้นนะครับพี่น้อง
ไม่เกิดใส่ใจ
ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ของเสือเลย ถ้ายูทูบจะไหนบ่เบิ่งว่า